หมากับบไก่จะทางหอมตัวนี้ล่าบรปดนว่าาบักข้ามรถใหญ่ละผู้ชมแต่ว่าท่าก็เจ้าเมื่อกี้นี้ท่าพูาากค้าวมะพร้าวคนบา์มาทางนี้แต่ท่าอันอคนม่บานก็เจ้าที่ว่ากินเฟร์อยู่เมื่อกี้นี่ท่าก็เจ้าก็เจ้าว่าบ่มั่นใจว่าแมนบใส่เขาก็เลยว่ามาเลยซะท่าผู้ชมก็เป็นท่าไปทางเอาว่ามาทึกทางละบอเนาะ ทางแรกเดินนี่เด้อโบงัฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะคะผู้ชมเนาะอ้วมีไล่หอมแถเข้ามามีแต่ห้อมหๆอมแล้วผู้ชมอ,อ่าน่าจะไปทางนี้เนาะเดี๋ยวชีถท่ามก่อนบุเห็นไพ่ท่ามเ่อตอนนี้ท<ม>่าผู้มชมมีป่ายสีเข้าไปเนะาะท่ามาเมนบานอัน,นที่เขาจะมาแล้วโบ ทาบักบักเธอมันมีไล่ทาแล้วทับผสมเนาะบ้านทาค้างไปทางไม่ได้อือยบ้านทาค้างไปทางไม่ดิค้างเหรอเอ แถวน้องปลาพงแถวบัดนน้องปลาพงเพื่อนวะน้องปลาพงน้องปลาพงไป่างหมอคาค้างคาไม่แทงเลยหมอจะไปดักนหมออันบ้านคาค้างพหอนี่นนี่ด้ี่ด้ยเจาคาบักไปเนาะฮัดรถบได้คาไปไหนนี่จะค้นไปบอกจะ่คนไปทั้นบาทีเอารถคามไปนี่ได้เนี้ย รถามไแต่กระเด็นขึ้นเนี่ยคือขาหือ่าไรเลยขาบักเถิงโอ้โหแล้วก็คือันเลเดี๋ยวว่หาชีบปเดรอว่าพวกเกชบัประมาณนี้เนาะประมาณนั้นละแ่ว่าถ้าเป็นคามถามคืนคืนแค่ทางไปไม่โดนเหตุเช้บอกไมีโดนเหต้าไปใกล้เกิดิประมาณสองลักเพแต่ขั้นวัสิไปเจ้าขอนโพเทมเจ้าอนโพเโพเทมบ้านได ปัญหาค้าทับขาค้าโอเมนเราอยู่ว่าปัญหาว่าอันดูแล้วซื้อซ่าซื้อซสาย้อแต็นซื้อโอหยุดเนาะเดี๋ยวไปทำปัญหาข้ามเนาะเออเข้าใจได้เด้อขั้นว่าขั้นว่าถ้าเอารถขามไปเนี่ยลงกโตัวใต้นี้ผมเอารถมันขามได้ตัวนี้มีแต่ร์ข้นขามตัวซื่อตัวนี้ขั้นว่าข้นขามตัวซื่อนี่กันนี่ไปบนอันนี้บนแยกตัวนี้นี่เดลยันขามาก คันว่าบ่มีรถแซาเฮาก็ต้องเอารถน,นี่ขามไปเนาะพอเฮือนพืนน้นประมาณ2อลกักแต่บ้าบ่มีดอกรถค่ะมีแต่ว่าลุกไปนี่เขาจะเอารถไปรถไปนี่ข้ามข้ามไปแต่กระเด็ดดนขึ้นเหนือแรนไปใกล้บ่อกใกล้เตจอวันนี้ยตู้นั้นมันตกร้อนสมนี่มันตกร้อนสมมึมม้นกระสีขันว่าย่างใกล้ก็สิประมาณนักหนึง ๋อสำรับขี่รถไปอ,อั<ะ>ปอนบอขี่รถไปอันบอลักเดียวบอเนีนโอ้ก็เนถ้บาบักถึงมาหนาแต่ถ้าบักถึงมาหาอันนี้หาบนที่เราจะไปแล้วเนาะเนียนถามาเฮ็ดทาคานี่สิประมาณรักหนึ่งขันวายางไกล้อันตะว่าบางที่กับเบูเทิงนั่นเราโอ้ืีอว่ากับบไกลไล่ยเด้๋ยว้ข้าใจเ้อแบาทางมันบยากอันนี้ปันไดถ้าบัวหย,ยักปันไดหรอรถรถตําๆนี่ไปได้บอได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 เนนขับไปเ้นขไปเดอ พี่แดนไปถามตัวใต้นี่นะแดนแดนไปมันชุดทางอยู่หรอรถปผู้ดีรงสาวัดเลยหรอโดยเข้าใจได้สุดดีสุดดีโดยเข้าใจได้ถ้าวายอยากเอารถข้ามไปแมนขี่ไปทางนี้ทนผู้สมขี่ไปจําเหือที่แอารถข้ามได้เลยเป็นทาบักเนาะเอาเหืออันนี้ขึ้นเออเอาขออภัยเอารถนี้ขึ้นเหือบักเลยแล้วก็ข้ามไปแต่ถ้าว่ายอยากข้ามแต่คนละฮอดไวเลยแลวมันทางล่างเฮาทนผู้สมเป็นเหือ จากธรรมดาเนาะเอาแต่คนขึ้นรถขึ้นมาไใดอ,อย่างแลวถาเกืดเป็นไกลเขาเขาพมีรถจากเษ<อ>าเซาว่าเขาไปแตตู่เนาะยันเหือนไกลเขาไปทางนี้เขารถไปทั้งทีเลยก็จะวาช่วงนี้รถไปใดอยู่ฝนบตปตุกขี่มาก็จะเห็นนาเหี่วสุดสายตาเลยงามขนาด เมนกระแฮยยังไงท่านผู้ชมหอยดิเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮ้ยเด้ยเพื่อเขากำลังขามไปเนาะหอยเลยทาท่านผู้ชมโอ้ตาวร้ายเนี่ยป้านำไงขนาดเด้ทขาลโลขาเลยเนะเดีนี้นายจินเมนทางลดจักลดขามลดเป็นเขียนถูกโอ้เขาจะมีเบอร์โทรอเมน เออหอนยางใหญ่จะเอชิ่วอเมนชุชวถ้าเหือทำผู้สมนี่เห็นเหือก็จะกำลังข้ามไปนะทบผู้สมเนาะ เราจะกลับมาอีกนำใยไล่นาะทัู้พ้สงนำใยใหญ่เนาะนำไล่เลนี่ยตนนี้ท่าบาคกเหืออันข้ามไปเท่าใดตอนนี้ก็นังท่าเหือบักทัผู้สงเหือบักมาฮาก็จะเอารถกคีลงไปข้ามเหือบักไปฟังนั้นนะ้นทัผู้สงเนาะ พราะว่ามองฮอดปุ๊บนี่มันมีเหือบักคือการจะทำผู้สมแต่ว่าบ่แม่นเหือที่ว่าฮับรถใหญ่เนาะเพิ่นฮับรถจักรกับฮับคนกับเครื่องทั่วไปครับผู้สมประมาณซ่องลำที่น้องเมย์ใหนเพิ่นกายไปกายมาแต่ว่ายังบ่มีสําหรับขันใหญ่แล้วก็เบอร์โทรติดอยู่ท่นทัพผู้สมให้โทรเอาทัพผู้สมโทรบอกเพิ่นประกาศจะมาฮับทัพผู้สมแต่ว่าตอนนี้น้องเมย์ใหนแล้วนี่ให้เพิ่นขี่มาแล้วครับผู้สมโทรปุ๊บแล้วก็มาปุบบ๊บบริการไว วังไวทันใจกาะทนผู้สมนี่เบอร์โทรติดอยู่นี่เลยวื่อได้ได้มาหานีกาต้องการเพื่อกระถูห้าเพิ่นทานผู้สมสะดวกสบายเนาะมีเบอร์โทรติดเอาไว้มาแล้วบุกงัเมันลำนี้บอลเทอจะได้ขี่หรือว่าอีกลำหนึ่ง ตาระจักกับคนมาเนาะทำส่วนเนาะโบหวัวเป็นหลังนี้บที่เราจะได้เอารถขึ้นขี่ไปหรือว่าลำอื่นเบิ่นไปพร้อมๆกันทำส่วน ทาผู้สมลำเทียวมันเอารถจักลงเมื่อกี้นี้น่าจะโบเมนมาฮับเผาเนาะน่าจะเป็นลำนี้ทาผู้สมตัวนี้นี่เป็นเพิ่อ,อาอวันเห็ดซองลำติดใจกันส่วนลำทางหน้านี่เป็นเห็ดอาซ้ำลำติดใจกันทาผู้สมเป็นซีขาวเนาะ เอ้ทําผู้สมมาฮอดแล้วเนาะน่าจะเป็นลำนี้แลหละเขาได้ไปทําผู้สมเพราะว่าก็เป็นเหือซ้ำลำติดกันใหญ่ยยอยู่เนาะน่าจะหับรถดใหญ่ท่าผู้สมทักคันนี้นะดิเรวจะท้าเม,มืองวาราคาเท่าไรเนาะโอเคน้อไปหลวงแม่ลงเลย ไปไปไปทำไปสซขโอ้น้องๆเพื่อนดินนะ เยจะห่ให้ก่อนโอเคอันนี้เพื่อนเอิรนแม่นำยังไง เพื่อนเอิ่นว mm ่าแม่นำเนี่ยแม่นำของเนาะอาคีไปอีกน้อยนึงน้องแม่ไอ้เพื like ่อนบอกเนาะโอเคเนอนี่ตะบุกง่อยนะค่ะเธอได้ยังนาถ้าเราเนาะาล้วค่าเธอไรไอ้ไปครับแสนหาแสนหาแสนทวนในโบไปตามหาคนเอาบุญน้ำกัน เพราะว่าคนอยู่ทาพันวาตอโล่งได้เนาะได้บ่อไอแส้นถวนได้บ่ไม่มีสัญญาณตอบรับน้องเมย์ไอพันวาเส้นหาไปกลับเนาะรถน้องคนปกครอมั่นใจอีกบันหนึ่งว่ามันทางไปบ้านทาข้าแล้วบ่อเขาจะมาคนเดียวท่างผู้ชม ดึงโซ่ขึ้นเพื่อลดไล่ท่านผู้ชมดึงเป๊กด,ดีๆเน,ะนาะเพื่อว่าข้ามไปได้อยู่เดอร์บานทาข้ามฟังนั้นท่านผู้ชมอาเมนระวังได้จ้ะอ, <c oughs> อ,อาเมนกระซื่นอุ๊ยอุยอุยอุย โอ้ยเราเพิ่งมาหา้าปลากวงแห่ยามมองราคาเส้นห้าวะไอห,หมดลุดแล้วเนาะราคานี่ไปกลับบ่ราคาไปกลับเลยเนาะ มีลูกค้าไล่ไบอกแลนไล่เที่ยวบอกมือหน,นึ่งโอ้มีบอไม่รอดต่อ,อาที่งานบุญของพวกเที่มาห้องผิวหื่อะไรอ้งานบุญอยู่พุ่นมีบอลลงแลนท่องเที่ยวบ่อยอยู่ฟังเลยน๋องานเที่ยวคือไผ่แลนท่องเที่ยวมันไม่ยังทีที่ข้าวตเพชงโอ้ขรภพเพ่งยังเนาะขี่รถก,ก็ไปถึงบุญทา้พาพรสงฆ์ขรภพเพ่งบางคีไปอีกเด้วย ดอนเยดอนพอดพลังวุนอยู่ไรโอ้ดอนเดยบานคอนพลังอยู่ลา่ราคาเส้นห้าเไ oh, ่ไปกลับครับผุ้สมยานเทงีาม้นแมนหรอกเทงีน้อนยู่พปย้เองงานเข่าเข่าพูดถกไหมฮะเงมีามแหรอกแต่เทงเนื้อกเลา้เขาเนี่ยถ้าลอยรกอไปเพราาเขา อ๋อพอเพ่งกันมโดยเขาต้องเอารถขึ้นเราขี่รถไปได้นะอน,น่โดยนะรถตอรถไทยเาจะอไรอ่มีตรถไทรถแตกกๆนะน้องคอยไปเอาทัพผสมอันนี้ก็บอปองนงกระมาอครั้งแรกมาต่ำห้าโปรไอเพิ่นเป็นคาดการติดต่อสาวกวาปีเดกอน,นพอ้ย โดยไป,ไปอยู่ไทยจะไม่ได้กีจะไม่ตะกี้คือติดตอ่อกันได้ยุคคือจะเป็นโทรศัพท์ไม่ยังเสียสินะคาดการติดต,ต่ตอติดต่อกันบ่ดยนะ ส่วนใหญ่หลักการถตอกๆเลยแตกๆครับผู้ชมกับรถจักรเนาะนี่สีฮอนแล้วขี่มากะประมาณ1ิ1เจ็นาทีเดี๋ยวทำผู้สมเด้อก์ขีมาฮอตฟังพี่เนาะไปทำผู้สมตาน,นี้กะฮอตฟังไปเทียบหอยล้วเนาะแล้วก็จะได้ขี่ขึ้นไปทำผู้สมนี่ขี่ขึ้นไปทางนี้เนาะ เราขึ้นไปเบิ่งว่าหมู่บ้านก็จะเอาไปจังได้ท่ะผู้สมพราะว่าน้องมีก็มาคังแรกเด้อเราจะไปรับส่งพร้อมๆกันเลยท้าผู้สมกระยักสั่นนะท้าผู้สมเนาะอึดอึดเราวังเอาอมันสั่นท้าผู้สมรถน้องมีมันตำมันยากอันเดียวเลยยากที่ว่ารถตำนะค้าผู้สมเนาะไปเส้นนิบุยานยานแต่ว่าเวลารถมันตาแล้วมัน ตุก้มมันคูดม,มันต่ำไปเหมือนะครับผู้ชมระวังแต่อันเดียวนี่แหละอเคทาได้นอไปทางได้เบิงขั่วนะบิงสายบิ้งสายเนะบิงขั่วน,นี่เนาะไปบิงนี้บ่ตนนี่อสิจักเน,นี่ยราะก่ปเเ่นึงนบอกเห็นเป็นกุยงมหนบอด

เขาจะให้จอบเห็นั่ันต้ยด้ยแมนแล้วลูกก็อยากเจอพ่อพ่อก็คือจะหลอกคอยท่าลูกไมาั้เอิไปดอเเ้ยเราเป็นตัดติตนติตนนั่นแหละซาวกปีเดี๋ยวไอเป็นจากพาไปรับผสมุนจักดีครับท่ผู้ชมขอบใจลเด้อไอเด้อไอซื้อย่างไอ ไอ้สายเนาะไอ้สายเพื่อจะพาไปทัพพุสงคนไหนคนไหนเพี่ยคนหูจากทัพพุชมซุกดีขนาดเนาะเพอ่คนหู้จักกะเข้าไปได้เลยนี่อ้ทางก็ยักน้อยเนาะน้อยแล้วออกไปวันนึงแห้งน้อยแห้งน้อยเออเดินไกลๆละเขาถ้ามันไปบัวได้ก็บเป็นยางเฮวยางไปกระไดยางเอาเลยเออทางน้อยทัพพุชมแต่น้องเมย์ใช่เพิ่์นก็แต่บนเม็นยามฝนอะไอเนาะ ขนยมรถติดได้ละกะอันหน้าเพิ่อนแ่นเนาะท่านนี้เนาะวิวว่านี่จะมากอันรถเตียนตั้มเพิ่นเตียงอันค้นขึือเพิ่นป็นบานนี้เขาจะไปอยู่ไทยไ้ายแม่นบอกอ่ะไลน์ดิบฟังนี่โอ้ว่าอันโรงงานทามาหมู่บ้านนี่คือมิดเงียบแท้บ่เห็นทา้งหมดเวลาเข้าไปอยู่ไทยไปแล้วว่าซั่น เราจะไปที่ใครยื่นตัวเล่าก็เอาต่างขอบขั้วอยู่ในเมืองเลยอยู่เต้อยู่เวียงเนี่ยคล้ายๆว่าปัจจุบานตัวเองใช่เนาะมาสู่บ้านเพื่อนไม่เคยไปแหละไปหาคิวหากินต่างขอบต่างขั้วอยู่ในเมืองไปเลยบางคนไปอยู่ไทยบางคนไปอยู่ในเมืองปักเซ่หรือเบียงจะเนาะไอเนาะ

มีโดวงคิงแลนด์นี่แหละนี่แหละของใจกลางของแล้วคล้องผ่านไตคล้องสี่ข้อเนาะทายบรรยากาศท่าผู้ชมเบอร์มูบานก็จะเอาไปได้เนาะเขากลับมาเบป็นคิงแลนดเห็นคิงแลนดกันท่านผู้ชมไพ่เคยมาไพ่เคยเห็นแมนคอมเมนต์บอกได้เด้ออันเป็นสองมู่บ้านเปิดว่าก้ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโค้งน้อยเนาะอันดับที่สองรับสองของดอนโขงอันดับที่หนึ่งเป็นดอนโค้งนะไอ้เนาะ เลี้ยวนี่บ่อยเดี๋ยวตรงเป็นวันนี้เดี่ยวเลยตรงเลยโอ้ยสา,สาทางโคตรเลยเนะตรงไปเลยซื้อไป<ว>เลยโอ้น้อยเข้าน้อยเข้านอกเพราะไปไหไไปมันมีนหน้าโล่ก <ừ> ลงก็ลงต่อไไห,นหน้าเงียเอ๊ะมีเหรียกอล์ดอะไรเงี้อยู่น้องไอ้เนาะ ไปเนื <S <s uhm, ้อไปหนึ่ยมนคอยื่นลายกว่านี้แล้วนี่เขาก็ยังแบบเดิมอยู่ทางผูสูงเขาจะใส่ไหใส่ในหนักกินหนักเนาะก้อนองค์ที่มั่งเออหนก็จะพวกไปหลยอันมีัวันทางผูดสูมุ่สูงมบาดเชียวอะ เขีบเขาเี่ยเขา้าไปส่งทางบ้านเลากอที่หลันี้ให,ห,ห้อมามาจักเล่หรือล้งเขียวนไไี่เลยโอ้เห็นเป็นล้งเขี้ยวนี่ถึงส่งหเออแต่ว่าเพื่อนเขาเพนเดิมหรือี่ล้างต่นี่เพื่อนมาสั่งของขวใหม่โอ้วกัยิ่งคนใหม่เลยโอ้ังแตกแม่ถใจเสียก็มาสั่งของขวใหม่ จัลลัสก็เสียงปีไก่นะนี่แล้วอือโอ้ทางน้อยเนาะเข้าบันไดแหละตัวนี้ทองบันไดน้อยเพราะว่าเป็นทางรถจักรเลยอืมแ้าไปเนื่อยไกลครับผุกคนนี่ไกลหอด้วเนี่ล่งสีเขียวครับทุกคนเราจะยางไปเนาะยางข้ามน้าไปเลย บื้องอมเมรเนี่ยโคตนาหักเธอผู้ชมเพิ่นมาบุมาเบิ่นน้ำเห่า<ช>ได้เ<บ>่อได้อเมนเนี่<ช>ที่ว่าไปใส่นน้ำเห่าขี่เหื่อลุยน้ำลุยไฟนะผู้ชมเนื้อฮอนบ่ฮอน,นดดตัดิต้นคนเพินน่นไล่มาจากฮอนแห้งทางลาดได้บ่ทางนี้ทางลาดได้บ่บ่ได้เนาะนี่เพื่อนเพิ่นนี่ค้นนางอยู่สำผู้ชมบ่ฮุบบ่เมืไผเนาะลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่บ่เพิ่นสิจริงใจขนาดได้เนาะ จะลืมท่าบผชมบอ่เฮหอยู่นี่มันเกาะมันดอนแล้ทนผสมเด้ออันดับสองประเทศลาวแล้วคลองกันบอนดอนเดเม,มื่อกี้นะเพิ่นเวาเนาะก็ถือวันใหญ่เติมนำนี่ออมรอบโตเขาจะทำผสมเด้อเฮียเยนียเยนเฮยลูกสู้สู้ส้อย่าฟาบอกเด้อไยเด้ออย่าฟาบอกเด้อว่าเขามาย่างเด้อวัใหญ่เฮยยูบ เดนแม่เพิ่ตัวไหนเอ้ยมมนเพิ่์บูจากในนางนี่สีเขียวตัวนี้โมเมนเนาะเดเื่อตัวนี้พประมาณจ็ดปีล่ะเดพันซองจากเมนเพิ่์ดบูจากัน